แก้วมณีจ๋า
พี่คะเสด็จพี่
แก้วมณีเสือบอ ตั้งแต่พี่เกิดได้ไงมาน่ะ พี่บ่เคยเห็นผู้สาวคนใดน่ะผู้งามส่ำแก้วมณีอีกแล้ว
เสด็จพี่กับปากหวานหวานเนาะพี่คะ คือสิบอกหลังสีกับสนมในเวียงในวังสุคนเนาะพี่คะเสด็จพี่
บ่แม่นดอกนี่แก้วมณี ที่พี่ออกจากบ้านจากเมืองมาน่ะ พี่หนีอีนั่งชาวบ้านคนหนึ่ง
เป็นผู้ใดพี่คะ
ผู้หายผู้หายเด้ โตเป็นคนอยู่ แต่ว่าหน้านี่ที่ คือหมานี่แม่
มันมีอยู่ดีพี่คะเสด็จพี่แบบนี้
พี่ก็บ่เคยเห็นคือกัน
เสด็จพี่เบาถึงผู้ใดไหมคะ
มันชื่อว่า
เสื้อใจบ่ได้
แก้วหนามา
ฮะ แก้วนามา
แม่น
เป็นอย่างเสด็จพี่คือต้องลำพึ่งลำพันหามันพี่คะ
ได้ยินชื่อแล้วนี่พี่นี่ขนลุก พี่ย่านย่านเนี่ยซอยเนี่ยขอยานจะบอน
ต้องมาบอกเลยพี่คะ
เอา
ข้าล่มแบบนี้บ่ค่อยอยากเสื้อปานไหน
เอา ขันบ่เสือน่ะ เสียจังไหนเอา
ในตอนนี้ ฟังเสียงพันละดาวโลใจเฮาเออ มาเปิดเปิด อยากหัวเตอหัวเตินแต่บังเอิญคือได้เลยเก็บไว้ใส่อุรา ใจอีแก้วหน้ามา อยากบอกว่าเฮาเป็นไผ ผู้พระองค์ลงลายได้อยู่เฉยนอนชมสอน และยาพนมก็หลายทอนเคยเห็นเขาบ่มีค่า สั่งอีแก้วหน้ามาตัวนี้แม่นคักลาย ย้อนเป็นคนผู้ให้อัปลักษณ์นักเกินภัย แก้วมณีดึงใจ พระปิ่นทองยังแปลงร่าง บ่ต้องมาบอกเลยพี่คะเสด็จพี่ ว่าแต่ ตอนนี้แกไม่ได้กระตังขั้นได้หลายเดือนแล้วเสด็จพี่จะเฮ็ดจังไหนพี่คะ
เอา พี่ว่าน่ะให้แก้วมณีเนี่ยอยู่กับตากับยายอยู่ในอยู่ในป่านี่ก่อน
อยู่ในไปเหรอบ่พี่คะเสด็จพี่ ย่ำใดแกมานี่เสียเขาอยู่ในเวียงในว่างคือเขาบางพี่คะ
นี่แก้วมณีพี่น่ะจะกลับบ้านกลับเมืองน่ะแล้วให้เสด็จพ่อเสด็จแม่ให้อามาตย์ไทยขุน มาแห่แก้วมณีน่ะเข้าไปอยู่ในเวียงในวังกับพี่ดีบ่
เสด็จพี่บอกอีหลีบ่พี่คะ
อีดีล่ะเนาะขันบ่เชื่อน่ะหลับตาที่ละพี่สิบอกให้ฟัง
รับตา
หลับตาตัวพี่สิบอก หล่อหอมแก้มผู้สาวพี่
เป็นอย่างคือหลับตาพี่คะเสด็จพี่
เอาหลับไปหลับไปหลับไป เอาหลับไปเลย
รับแล้วไหมคะ อุ้ย เสด็จพี่ไหมคะ ไม่เห็นแบบนี้พี่คะเสด็จพี่
เอาน้องกะหักเนาะ
อยู่ในป่ามีสิงสาราสัตว์หลายเลยพี่คะ
เอาสิไปย่านอีหยัง คนอายะอยู่
เสียงยังว่าหันนี่
เสียงอีหยังเนาะบัดนี้อยู่ไสล่ะ
เสด็จพี่สิรอหอมแก้มแก้วมานี่แม่นบ่
เอาบ่ได้ล้อ
เอาอีกได้บ่พี่คะ
ว้า เอาอีกบ่แม่
ว่างันนี่มันบ่ทันได้ตั้งโต
มีผู้ใดบ่ทันได้เห็นบ่เนาะผู้อยู่ตาราง
แก้ววันนี้พ่อว่าเสด็จพี่จะเดินทางกลับมาหาแก้วตอนไหน กลับมาอีกเทื่อ ท้องแก้ววันนี้คงสิใหญ่แล้วคือสิเห็นอย่างบ่ได้แล้วพี่คะ
เอา
ทั้งสั้นตอนนี้เสด็จพี่กันต่อแขนต่อขาให้ลูกของเขานะพี่คะ
ว้า ว ดีมากเลยแก้วมณี
จัดไปเลยพี่คะเสด็จพี่
แม่เอ้ย ในตอนเทิงเวทีละตารางเฮ็ดบ่ได้ได้แม่
เสด็จพี่ไหมคะ แต่วันนี้ขอหอมขึ้นได้บ้าง
ว้ายพี่บอกขาดได้น้องเลย
เสด็จพี่รับตาเลยพี่คะ
เอารับตาพร้อมบ่
อากาศหนาวๆแบบนี้แก้วมากมาก
บ่รับบ่ได้แม่นบ่ต้องรับ
รับพี่คะ
รับกะรับเอา
ถึงที่อีแก้วสิเอาขึ้นเลย หล่อหอมแก้มผัวจะบาดกันอีแม่ เสด็จพี่รับตาพี่คะ
รับแล้ว
หนึ่ง สองสาม
เฮ้ย
เสด็จพี่เสียงอย่างพี่คะ
เสียงคุ้นๆเนี่ย
เสียงอย่างพี่คะเสด็จพี่
เสียงก็ยังอีแก้วแท้
แก้วยังฮะ
อีแก้วน้ำมาไหม
เป็นยังกูว่าเสียงมันเป็นแบบนี้พี่คะ
โอ้ยพี่ กินพระนั่นได้ออกจากปากพี่อยู่ มัน
ต้องมาเบาเลยว่าแล้ว
มันมันหล่อ มันมันหล่อหอมมันหล่อหอม
มันต้องเป็นอย่างกับอีแก้วแน่นอนเลย
มันหล่อหอมพี่
ต้องมาเบาเลย
นี่แก้ววันนี้
พี่คะ
เนี่ยถ้าหมอลุงวงนี้นะเก็บไว้ให้ดีนะ นี่คือแหวนประจำตระกูลของพี่
แหวนประจำตระกูลของเสด็จพี่
แมน
แสดงว่าแหวนวงนี้ ต้องเก็บไว้ให้ลูกของเฮาเป็นบ่พี่คะ
แมนถ้าเด็กคนใดมีแหวนธรรมรงค์วงนี้ก็แสดงว่าเป็นเครื่องยืนยันว่าเป็นลูกของเขานะ
พี่คะเสด็จพี่แก้วมณีศิลาสาแหวนวงนี้ได้อย่างดีเลยพี่คะ
เอาล่ะบรรยากาศเย็นจอยจอยจังสิ เข้าฝ่าไป
เอาอีกแล้วพี่คะเสด็จพี่
นึกถึง เอา
สติก็เดินทางปลอดภัยนะพี่คะเฝ้ากลับมาหาแก้วนะพี่คะเสด็จพี่
เดี๋ยวพี่สิฝ่ามาหับเด้อ
พี่คะ
ไปเดินทางกัน